คุณพ่อป้ายแดงของเราลูกเขาน่ารักมากเลยนะ
ครับผม
พี่แจ็คฮะเรื่องนี้พี่แจ็คทำการบ้านหนักมาก
ครับ
เรื่องอะไรครับพี่
ต้องบอกว่าหน้าทองเนี่ยคือแจ็คมารับบทเป็นตัวอาทิตย์นะครับสิ่งที่คุณเห็นผมตอนเนี้ยคุณเข้าไปในโรงอ่ะคุณไม่เจอผมอะนะ
ครับ อ่ะ
ใช่ใช่
คุณเจออาทิตย์ คุณเจออาทิตย์ใช่
แล้วแจ็คก็คือ ที่สุดแม่
ครับคุณอย่าเพิ่งไปบอกอย่างนั้นดิ <laughs> เดี๋ยวคุณสุดเรื่องอะไรสุดเรื่องอะไร
เราพูดไม่ได้หรอกเราแบบผู้หญิงเนาะแม่เนาะ เราก็พูดเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมต้องพูดแบบนี้เมื่อกี้ทุกคนอ่ะอวยหลงลีบอกว่าหลงลีแซบแต่จริงๆแล้วอ่ะผมอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่นั้นก็ได้นะ
เข้าใจคำว่า
คุณก็แซ่บเหมือนกัน
เข้าใจคำว่าซ่อนเร้นไหม
อยู่แล้วแม่เรื่องเนี้ยนะคะหนูเนี่ย คือถือว่ากำไรสุดๆกำไรสุดๆทั้งหลงลีทั้งแจ็คทั้งอะไรกำไรมากใช่กำไรมากที่รับเรื่องนี้ขอบคุณมากๆนะคะอาจารย์
พี่แจ็คนี่คือก่อนเขาจะนิ่งแบบนี้เขาสุดมาก่อนคุณนะคุณหลงลี
ครับ
เผลอๆเขาชมพูกว่าคุณด้วย
แต่ต้องบอกว่าอีก
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งไปบอกอย่างนั้น
คือแจ็คอะค่ะเรื่องนี้คือพลิกเหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นแจ็คในอีกบทบาทหนึ่งที่
ใช่ใช่
Amazing มาก
Amazing มากแล้วเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
ครับผมร่วมงานกับ พี่สายครั้งแรกไหมครับพี่แจ็ค
ผมเพิ่งเคยเจอพี่สายครั้งแรกแต่ว่าไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนเลยแล้วก็อย่างที่บอกไงผมตั้งใจว่าเรื่องนี้ผมจะได้มาเล่นกับพี่สาย
ฮะ
แล้วผมพอผมมาถึง พี่สายไม่มีคิววันนี้เอ๊ะ
อ้าว
อ้าวแล้วเราเล่นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าใช่แต่พี่สายไม่มีคิว
ก็ ในเรื่อง คุณต้องแบบว่า ร้อนรุ่มคู่กับคุณมิวกี้ไงดิฉันเข้าไปก็จะเป็นมือที่สามหรือเปล่ามันไม่ได้ไงมันจะแบบว่ามันจะหมางใจกันมันจะรักสามเศร้านะมันจะไม่ได้
อ๋อ อ๋อมันจะมองหน้ากันไม่ติดนิดนึง
มันจะมองหน้ากันไม่ติดนิดนึงนะเพราะว่าพอมาเห็นตัวอย่างทีหลังแล้วก็คือเราอ่านบทมาก่อนนึกออกไหมแล้วแบบ
ครับพี่
โห โอ้โห มีแต่เสียงโอ้โหอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้โหเขาเดือดพล่านกันมากๆเลย
ครับผมก็คือพี่เป็น rare item ของเรื่องนี้แหละ
ใช
ที่สุด่
ค่ะแต่ก็สนุกนะตอนถ่ายอ่ะ
แล้วมี อีกคนหนึ่งเขาอยากร่วมงานอยากจะถ่ายเข้าซีนเดียวกับพี่มากแต่เขาก็ไม่ได้เข้าคนคนนั้นคือคุณตวงสาวิกาฮะ
คุณตวง
เป็นยังไงคุณตวง
จริงๆ อย่างพี่สายคือเคยเจอกันนะเคยเจอรู้จักพี่สายแล้วตอนแรกเรื่องเนี้ยยังบอกว่าคือต้องบอกว่าตัวเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่อนข้างนานนะเราก็หายจากวงการไปค่อนข้างเยอะพอกลับมาเรื่องนี้เห็นพี่สายคือมิวกี้อ่ะเรายังตามเขายังได้เจอแน่ๆพอในเรื่องเราเป็นพี่สาวเขาไหมคะแต่พอพี่สายเราก็แบบเฮ้ยดีใจจังได้กลับมา
ใช่ อ่ะฮะ อุ้ย reunion เนอะได้กลับมาเจอกัน
พอแบบเฮ้ยเป็นภาพยนตร์ด้วยพอพี่สายกับตวงก็เป็นแบบภาพยนตร์เหมือนกันเนอะเมื่อก่อนสุดท้ายก็เหมือนตามที่แจ็คบอกเลยจ้า
ใช่
ครับผม
ไม่นี่ทำไมฉันเจอแต่แม่ฉันงงมาก
อารยาฟิล์มเขาหลอกเราค่ะ
<laughs>
หนูเช็คแบบพี่ชายหนูถามพี่ชายว่าพี่ชายหมดแล้วเหรอใช่กูหมดแล้วแล้วก็บอกหนูว่ากูไปแล้วนะ bye แล้วก็ไม่เจอพี่ชายอีกเลย หนูไม่เจอพี่ชายอีกเลยแล้วหนูถามแจ็คว่าแจ็คเจอพี่ชายไหมไม่เจอ ไม่มีใครได้เจอพี่ชายเลย
ครับ
มีเราสองคน
ก็ต้องบอกไปบอลว่าโปรเจกต์หน้าเรียกเพิ่มนะคะ
แร
ทีม
เขาบอกว่าคิวพี่
item
งาน complain มา
ชายได้เท่านี้ เขาเล่นจริงๆไม่ใช่ stand-in
เล่น มีตัวตนจริงๆไอตัวอย่างหนังไม่ได้ถ่ายเฉพาะฉันฉันไปถ่ายหนังจริงๆ ฉันอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วยจริงๆค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอหลงลีและมิวกี้เป็นพยานว่าเราอยู่
จริงตัวจริงตัวจริง
เล่นจริงเล่นจริงเล่นจริง
ในซอกร่วมกันจริงๆค่ะ
เราอยู่ด้วยกันจริงๆพี่ตวงครับปกติไม่ค่อยเห็นพี่ตวงในหน้าภาพยนตร์เท่าไหร่ทำไมเรื่องนี้ถึงรับพี่
ค่ะ ก็นี่ไง
อ๋อเพราะเขาเลยใช่ไหม
<laughs> ก็นี่ไงคนนี้ไงไฮไลท์ของทุกคน
พี่ชายครับ ผม
ไม่ไง
มันคือตาบาปจริงๆนะครับพี่
ไม่ พี่ก็ต้องขอขอบคุณทางอาริยาฟิล์มนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่ตวงเรามาจากสายละครเนอะภาพยนตร์เคยเล่นอยู่แค่เรื่องเดียวสมัยนู้นของพี่อุ๋ยนนทรีค่ะเรื่องนั้นแล้วก็อย่างที่บอกคือพี่ตวงก็หายไปเลยเป็น10
ครับผม
ปีพอกลับมาแล้วก็ขอบคุณจริงๆกับที่อาริยาฟิล์มก็คิดถึงเราแล้วก็เนี่ยพอแบบ ชื่อมาโอ๊ยแบบแต่ละคนพี่แจ๊คน้องหลงลีพี่มิวกี้ พี่ทรายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบน่าสนใจแล้วก็ขอบคุณที่คิดถึงก็เลยตัดสินใจไม่ยากแล้วก็เรื่องมันเป็นอะไรที่แบบแซ่บนะแม่เนาะก็นิดนึงเขาแซ่บนะคนนี้ไม่เกี่ยวเลยเลย่
แน
ค่ะ
โอเคครับผมมาถึง คุณพูดอย่าง
ต้องขอเสียงกรี๊ดก่อนนะก่อนที่จะคุย
ถ้าหลงลีพูด
แล้วนะครับผมเราจะไม่ถามใครเพิ่มแล้วนะฮะ อ๋อถามหน่อยกินข้าวยัง
กินเมื่อวานแล้วครับ
โอเคครับผมรวมถ่ายรูปเลยนะฮะ หยอกเล่นหยอกเล่นคุณหลงลีครับผม อีกสักรอบคุณหลงลีครับผม เอางี้คุณเอแคร์เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับเรื่องนี้ <laughs> คุณหลงลีเรื่องนี้ฮะพลิกบทบาทเป็นเรื่องที่สองกับอาริยาฟิล์มจะกดดันแค่ไหนครับผมในการมาเล่น
ตอนแรกที่หลงมารับหลงก็ไม่รู้สึกกดดัน แต่พอรู้ว่าเล่นกับใครบ้างก็เล่นกับพี่ทราย หนักแล้วเจอเล่นกับพี่มิวกี้อีก พี่แจ็คอีกผมแบบโอ้โห ยิ่งเราเพิ่งเป็นเด็กใหม่ด้วยครับประสบการณ์ก็อาจจะไม่มากเท่าพี่ๆแต่เราก็พยายามเรียนรู้จากพี่ๆครับ
ครับ
แล้วก็พี่เขาก็สอนเทคนิคอะไรบางอย่างให้ แล้วก็เล่นกันไปได้ด้วยดีครับ ผมก็ happy ที่พี่ๆเปิดรับนักแสดงใหม่อย่างหลงครับ
สุดท้ายในช่วงนี้ฮะพี่มิวกี้จ๋าฝากภาพยนตร์เรื่องณหน้าทอง